สวัสดีค่ะ ชื่อกี้วลีพรสุวพิษ ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทองผาภูมิ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าพัฒนากรค่ะ ทำอะไรบ้าง และก็มีหน้าที่อะไร และหลายคนมัก ตั้งคำถามว่าพัฒนากรของเรา มีหน้าที่ ปฏิบัติรับผิดชอบในเรื่องอะไรบ้าง พาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศของกิจกรรมงานพัฒนาชุมชนบางส่วน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปชมกันเลยค่ะ
พร้อมให้เราได้เข้าไป เรียนรู้โลกกว้างยาวไกลดังใจฝัน ขับบรรเลงเพลงจากหัวใจ แม้เป็นได้แค่เพียงเสี้ยวจันทร์ สองปีกน้อยนำพาสู่ฝัน อันสดใส แผ่นดินนี้ยังมีมากมาย ผู้ที่รอแสงแห่งประกายความฝัน จะเป็นแรงแสงในหัวใจ เปลี่ยนวันคืนที่เวียนหมุนไปสู่ความจริง เราบัณฑิตอาสา ต่างเข้ามาร่วมกัน ถักทอทางมุ่งสู่ฝันเพื่อมวลชน จะจุดแสงไฟแห่งประกายในหัวใจผู้ทุกทน ให้ลุกขึ้นสู้อีกหน ดังตั้งใจ แผ่นดินนี้ยังมีมากมาย ผู้ที่รอแสงแห่งประกาย ความฝัน จะเป็นแรงแสงในหัวใจ เปลี่ยนวันคืนที่เวียนหมุนไปสู่ความจริง